ไม่โสดแล้วจ้า นางเอกช่อง7เปิดตัวหวานใจสุดหล่อดีกรีเจ้าของร้านอาหาร มีคนรู้ใจแล้วสำหรับเหม่เหมธัญวีนางเอกสาวช่อง7สี ที่ล่าสุดลงภาพคู่หวานหวานฟินฟินแสดงความยินดีกับหนุ่มตีนอกวงการ นามว่าโฟน หลังฝ่ายชายเปิดตัวธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น ถัดมาอีกวันฝ่ายชายเองก็ไม่น้อยหน้าลงภาพคู่ HBD เหม่เหม พร้อมแคปชั่นสุดหวานว่า My MM have a great 22 birthday. You see you very soon. Love you. TS Don't forget to check out the last one, the E my favorite. สำหรับเหม่เหมธัญวีปัจจุบันกำลังถ่ายทำละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ประกบคู่กับหนุ่มโดนัท ภัทรพลไทยมีคิวลงรอออกอากาศเร็วๆนี้ทางช่อง7